สวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ทุกคนนะคะวันนี้พบกับคุณครูกันนิกานะคะแล้วก็เราจะมาเรียนในเรื่องของส่วนประกอบของดินกันนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเตรียมแบบฝึกขึ้นมานะคะแล้วก็ไปรับชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะดินแบ่งออกเป็น3ชนิดค่ะดังนี้นะคะ 1. ดินเหนียวค่ะ 2. ดินดวนค่ะและ 3. ดินทรายนั่นเองค่ะลักษณะของดินดินเหนียวลักษณะเนื้อดินเป็นดินที่เมื่อเปียกแล้วมีความยืดหยุ่นอาจปั้นเป็นก้อนหรือขึงเป็นเส้นยาวได้เหนียวเหนอะหนะติดมือเป็นดินที่มีการระบายน้ำและอากาศได้ไม่ดีค่ะ มีความสามารถในการอุ้มน้ำได้ดีมีความสามารถในการจับยึดและแลกเปลี่ยนธาตุอาหารพืชได้สูงหรือค่อนข้างสูงเป็นดินที่มีก้อนเนื้อละเอียดเพราะมีปริมาณอนุภาคดินเหนียวอยู่มากเหมาะที่จะใช้ทำนาปลูกข้าวเพราะเก็บน้ำได้นานนั่นเองค่ะต่อไปนะคะลักษณะของดินล่วน ลักษณะเนื้อดินเป็นดินที่มีเนื้อดินค่อนข้างละเอียดนุ่มมือยืดหยุ่นได้บ้างมีการระบายน้ำได้ดีปานกลางจัดเป็นเนื้อดินที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกค่ะต่อไปนะคะลักษณะของดินทรายลักษณะเนื้อดินเป็นดินที่มีการระบายน้ำและอากาศดีมาก มีความสามารถในการอุ้มน้ำต่ำมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำเพราะความสามารถในการจับยึดธาตุอาหารมีน้อยพืชที่ชั้นบนดินทรายจึงมักขาดทั้งอาหารและน้ำเป็นดินที่มีเนื้อดินทรายเพราะมีปริมาณอนุภาคดินทรายอยู่มากนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นดินทรายจึงเหมาะแก่การปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อยและธาตุอาหารน้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาสรุปสมบัติของดินจากคาที่แล้วกันค่ะ 1. ดินเหนียวมีคุณสมบัติคือเนื้อดินมีความละเอียดมากจึงสามารถจับตัวเป็นก้อนได้มากน้ำไหลผ่านได้ยากนั่นหมายความว่าอุ้มน้ำได้ดีนั่นเองค่ะมีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มค่ะ 2. ดินด้วนค่ะ สมบัติของดินคือเนื้อดินมีความละเอียดปานกลางจึงสามารถจับตัวเป็นก้อนได้เล็กน้อยน้ำไหลผ่านได้ปานกลางค่ะนั่นหมายความว่าอุ้มน้ำได้ปานกลางนั่นเองค่ะมีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มค่ะ 3. ดินทรายค่ะคุณสมบัติของดินเนื้อดินมีความละเอียดน้อยจึงไม่สามารถจับตัวเป็นก้อนได้ น้ำไหลผ่านได้ง่ายนั่นคืออุ้มน้ําได้ไม่ดีนั่นเองค่ะมีสีน้ําตาลค่ะการใช้ประโยชน์ของดินดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติชนิดหมุนเวียนที่มีส่วนเกื้อนหนุนต่อสิ่งมีชีวิตทําให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงอยู่ในโลกได้โดยใช้ผลผลิตที่เกิดจากดิน หรือได้จากใต้ดินนอกจากนี้ดินยังเป็นแหล่งกำเนิดและแหล่งผลิตปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตซึ่งได้แก่อาหารเครื่องนุ่งหม่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคค่ะรวมถึงบริเวณผิวโลกส่วนที่ลึกยังประกอบด้วยทรัพยากรที่มีค่าเช่นน้ำมันปิโตเรเลียม แร่ธาตุชนิดต่างๆเป็นต้นค่ะดังนั้นประโยชน์ของดินจึงแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ค่ะ 1. ประโยชน์ของดินต่อมนุษย์การที่มนุษย์ดำรงชีพอยู่ได้จำเป็นต้องอาศัยปัจจัยสี่ซึ่งได้แก่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคค่ะ ปัจจัยทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ได้มาจากดินทั้งสิ้นค่ะเรามาดูตัวอย่างของแต่ละปัจจัยกันค่ะปัจจัยแรกอาหารค่ะอาหารของมนุษย์ได้มาจากทั้งพืชและสัตว์พืชต้องอาศัยดินในการยังชีพและเจริญเติบโตส่วนสัตว์ก็ได้อาหารจากพืช และสัตว์ด้วยกันค่ะดังนั้นมนุษย์จึงได้รับอาหารจากดินในทางอ้อมนั่นเองค่ะต่อไปนะคะมาดูปัจจัยที่สองนั่นก็คือเครื่องนุ่งห่มค่ะเครื่องนุ่งห่มของมนุษย์ส่วนมากได้มาจากเส้นใยของพืชหรือจากขนสัตว์นั่นคือมนุษย์ได้เครื่องนุ่งห่มจากดินทางอ้อมนั่นเองค่ะ ึ่งต้องใช้ดินในการปลูกพืชเพื่อให้พืชเจริญเติบโตจากนั้นก็ใช้พืชเป็นอาหารในการเลี้ยงสัตว์นั่นเองค่ะอัจใจที่3ที่อยู่อาศัยค่ะที่อยู่อาศัยและสิ่งปลูกสร้างต่างๆของมนุษย์ได้มาจากวัสดุที่กำเนิดจากดินเช่นไม้อิฐ ซีเมนและเหล็กเป็นต้นค่ะอย่างเช่นไม้ก็ได้มาจากต้นไม้ค่ะซึ่งต้นไม้ก็ต้องอาศัยดินในการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะและปัจจัยที่4ยารักษาโรคค่ะเราได้ยารักษาโรคต้นตำรับที่มาจากพืชสมุนไพรต่างๆนอกจากนี้จุลินทรีย์ต่างๆ ที่ใช้ในการผลิตยาเช่นยาเพนิซิลลินก็เป็นจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในดินค่ะสวนพืชสมุนไพรต่างๆก็ต้องใช้ดินในการเจริญเติบโตค่ะนักเรียนเห็นไหมคะปัจจัยสี่ของมนุษย์ล้วนแต่ต้องอาศัยดินทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะต่อไปนะคะ เรามาดูประโยชน์ของดินต่อพืชกันบ้างค่ะดินมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเป็นอย่างมากนะคะนักเรียนโดยสรุปได้ดังนี้ค่ะดินเป็นที่ยึดเกาะของรากพืชเพื่อให้พืชยืนต้นอยู่ได้ค่ะดินเป็นที่กักเก็บน้ำสำหรับใช้ในการเจริญเติบโตของพืชค่ะดินให้แร่ธาตุอาหารต่างๆ ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะและดินให้อากาศแก่รากพืชค่ะดังนั้นนะคะดินสำคัญต่อพืชมากๆค่ะถ้าไม่มีดินพืชก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้นั่นเองค่ะประโยชน์ของดินต่อพืชดินแต่ละชนิดให้ประโยชน์แตกต่างกาันขึ้นอยู่กับลักษณะและสมบัติของดิน ตามที่คุณครูได้กล่าวไว้ข้างต้นค่ะประโยชน์ของดินต่อพืชเราจะแบ่งตามชนิดของดินกันนะคะมาดูชนิดแรกค่ะดินเหนียวดินเหนียวเหมาะแก่การนำไปใช้เพาะปลูกพืชที่ต้องการน้ำมากเช่นข้าวดอกบัวค่ะนักเรียนสังเกตตามภาพนะคะพืชจำพวกนี้ต้องอาศัยน้ำมากหรือน้ำขังค่ะ ในการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นเหมาะแก่การใช้ดินเหนียวค่ะประโยชน์ของดินชนิดที่2ดินร่วนค่ะดินร่วนใช้ในการเพาะปลูกพืชทั่วไปไม่ว่าจะเป็นปลูกผักสวนครัวไม้ดอกและไม้ผลชนิดต่างๆค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วพืชหลายชนิดเลยนะคะเหมาะแก่การปลูกในดินร่วนค่ะ ประโยชน์ของดินชนิดที่3ดินทรายค่ะดินทรายเหมาะแก่การนำไปเพาะปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อยและธาตุอาหารน้อยค่ะเช่นต้นกระบองเพชรน,นั่นเองค่ะต้นกระบองเพชรจะเจริญเติบโตได้ดีในดินทรายนั่นเองค่ะต่อไปนะคะนักเรียนเรามาสรุปประโยชน์ของดิน ทั้งต่อมนุษย์และต่อพืชกันค่ะดินชนิดแรกดินเหนียวมีประโยชน์ในการนำไปทำเครื่องปั้นดินเผาและการเพาะปลูกพืชที่ต้องการน้ำมากเช่นการนำไปปลูกข้าวหรือปลูกดอกบัวค่ะต่อไปดินชนิดที่2ดินร่วนมีประโยชน์ในการนำไปปลูกพืชทั่วไปไม่ว่าจะเป็นปลูกผักสวนครัวไม้ดอก และไม้ผลค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วพืชหลายชนิดเลยจะเหมาะแก่การปลูกในดินร่วนค่ะต่อไปดินชนิดที่3ดินทรายใช้ประโยชน์ในการเป็นวัสดุก่อสร้างและนำไปเพาะปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อยอย่างเช่นต้นกระบองเพชรนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับในคาบเรียนนี้ เราเรียนในเรื่องของชนิดและประโยชน์ของดินค่ะนักเรียนจำกันได้ไหมคะว่าดินมีกี่ชนิดแล้วแต่ละชนิดนำไปใช้ประโยชน์อะไรกันบ้างคะ่ะนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะคะไว้เรามาเจอกันใหม่ในคาบเรียนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ